สบายดี กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำน้องน้ำสาวลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้น้ำสิพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญ เนื่องจากว่าน้ำหยุดงานเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมีโอกาสและก็มีเวลาพี่น้อง จะได้ทำงานก็น่าจะประมาณ ต้นเดือนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่1พู้นแหละ ช่วงนี้ก็หยุดงานเนาะพี่น้องน้ำก็เลยแบบมีโอกาสเนาะพี่น้อง อยากไปทำบุญ ไปกับสาวพม่าเด้อพี่น้อง
เอาลงเลย
ฝนตกพี่น้องเลยตอนนี้ก็ได้ฝนผมพลอยฝนลิ่นอยู่เนาะแต่ว่าอยากไปตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่บ่าย
เอาลงไปเลย
2 โมงแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
เออหน้ากากมันก็สวยดีนะหลายสีเหลือเกิน
ก็ใส่ไปดิ
โอ้ แล้วนี่
นี่ไปกับนี่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
นั่งแท็กซี่ไป
ว่าสีนางแท็กซี่ไปกันเลยเนาะพี่น้องไป นะตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไป เรากำลังจะเดินลงไปจากตึกที่เราพักอยู่นะ เราจะไปโบกแท็กซี่ เราจะนั่งแท็กซี่ไป
แท็กซี่จะน่ากลัวเหรอวะแสน
ฮะ อะไรนะ
ยังไม่ได้แลกตังค์เสียตังค์
อันนี้สาวพม่านะคะทุกคน
ไปเกาะมันมา
เนี่ยอันนี้ใส่นี่ก็สบายนะ พอเราใส่นี่แล้วมันต่างกันเลยกับนั้นอ่ะมันจะเรียบร้อยกว่า
มันนั่งก็สบาย ดูใจดิ
อยากจะบอกว่าตรงนี้สะดวกมากเลยทุกคน เดินลงมาก็เป็นแบบว่า มีรถรอเลยอ่ะ
จะไปวัด ตรงไหนดี ถ้าจะปล่อยปลาก็วัด เวียงแก้วก็มา หรือวัดอันนี้วะ
ฮะ
บานาไหม
วัดไหนน่าไป
แก้วบานา
ตอนนี้เรานั่งรถแล้ว ฝนตก
บางนานอกอยู่ข้างในเนาะ
อ๋อเหรอ ไอ้วัด
วางหรือเปล่า
ฝนตก ทั้งวันเลยวันนี้ ตอนนี้เราถึง บัสแล้วนะคะท่านผู้ชม เรากำลังจะเข้าไป อุ้ยฉันไม่เคยมาที่วัดอะไร วันนี้มากับสาวพม่าชื่อบีด้านะคะ วัดบางนานอกพี่น้องนี่ อ่านชื่อเบิ่งเนาะ วัดบางนานอก อุ้ย สวยมากเลยทุกคน พี่วีน่าเข้าไปนู่นเลยเหรอ
ไปไทยก่อนก็ได้
มาดูทางนี้ก่อนได้ไหม ว้าวสวยมากเลยทุกคน ชอบมากเลยอ่ะ
ข้ามมาแล้วทางนี้เป็น
อุ้ย อุ้ย สวยมากเลยเนาะ หนูชอบแบบนี้แหละ
นี่ข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้เนาะ
ริมน้ำ ห้ามไปฝั่งไหน
ฝั่งโน้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
มีวัดเหรอตรงนู้นอ่ะ
ตอนนู้นก็มี
จริงเหรอ อยากไป นี่ไงเขากำลังจะข้ามไป ไปปะ
ไปได้ จะไปนะคะ
อ๋อ ป้าทุกคนสวยมากเลย อยากบอกว่าวิวงามแห่งอะไรเด้อพี่เนาะ
ไปแล้วก็กลับมาได้นั่งรถอย่างเดียวก็ได้
โอ้ นี่ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ป้า แล้วเมื่อกี้เราจะเข้าไป
อันนี้วัดแต่ว่าเราจะไม่ไปวัดก็ไปเที่ยวทางนู้นก็ได้
ทางนู้นก็เป็นวัดใช่ไหม พี่วีระ
มันก็ต้องเข้าไปไกลหน่อยว่าเจดีย์
แล้วตรงนั้นเป็นอะไร
มันก็พระประแดงไง
ฮะ
พระประแดงไม่หรอไปทาง
อ๋อ ไม่รู้ไม่เคยไป อันนี้คือคนรอเรือ
ลองไปไหม
เข้าไปวัดทำอะไรก่อน
เดี๋ยวทำบุญก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งรถก่อน
คนก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ตอนนี้เราเข้าไปข้างในแล้วก็เขาจะทำบุญ แล้วก็
สวย
เข้าไปถ่ายมันสวยมาก
ไหว้พระก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปเกลือปลา อยากบอกว่าฉันชอบวิวมากเลยวิวสวยอะ วิวสวยจริงๆพี่น้องเลย บ่เคยมาจักเถื่อ อ๋อมาไหว้พระตรงนี้ อ๋อนี่ทุกคน อ๋อ พี่น้องน้ำเข้าไปทำสังฆทานเนาะ ถวายสังฆทานเรียบร้อยพี่น้องเลยออกมา ว่าสิข้ามไปฝั่งนั้นแต่ว่าออกมาบ่ทันเนาะเรือก็จะไปแล้วก็เลยบ่ได้ข้ามไปพี่น้อง อยากบอกว่าอากาศดีมากเลยค่ะ น้ำบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อแรก
เรือมา
วันไหว้พระ นี่กำลังจะมาให้อาหารปลาด้วยทุกคน นี่ นกก็มีปลาก็มี ถือให้ฉันหน่อยสิฉันจะลงไป ทางนี้นะนี่ถือทางนี้มือไม่ต้องวางทางนี้ ได้ ไป
จะบอกนะต้องอีกอะ เอาอีกแล้ว
ฝนมาอีกแล้ว อยากสิบอกว่า ชอบบรรยากาศแห้งด้วยค่ะทางนู้นน่าจะตกแล้วนะครึ้มใหม่แล้ว มืดมาแล้วทางนู้นนะ ผลพลอยตอนนี้
ใช้สมมติกับของน่ากลัวมาก
เสร็จแล้วเราก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านนะคะทุกคน อะไรดังอีดอีด
ไม่ใส่แข่งขัน
รีบกลับ รีบทำแล้วก็รีบกลับ กลัวผงตก